พามากินสามร้านย่านปากคลองตลาดเยอะมากเยอะจริงๆเธอ
กินกินวันนี้อิ่มไปถึงพรุ่งนี้ล่ะ
แกตับอร่อยมากละลายในปากแบบนี้เลยเหมือนเดิมเลยยี่สิบปี
อืมอืมเย็นตาโฟเนี่ยมันก็จะมี
มันก็จะมีเย็นตาโฟเลย
รสชาติของเย็นตาโฟ
พริกดอง lover นะคะดิฉัน <laughs> เป็นไงล่ะเห็นไหม เต้นไปไหนเขากล้องอยู่ทางนี้ค่ะคุณขา
เอ้าก็พาเต้นทำไมเนี่ย
<laughs> วันนี้ไม่ได้พาเต้นค่ะวันนี้จะมาพากินค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เกษียณสำราญวันนี้นะคะแม่ชีก๊อตจินะคะพาออกมากินดีกว่าค่ะคุณแม่
จ้า
กินตามย่านย่านนี้กินอะไรดี
ย่านอะไรคะย่านนี้
ป้ายเขียน ย่านนี้เรียกอะไร
ย่านปากคลองตลาด
เออรู้ไหมว่าเป็นปากคลองตลาดอะไร
ปากคลองตลาดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันสมัยก่อนนะที่เขายังไม่ได้ว่าจัดระเบียบถนนน่ะคือตามถนนเนี่ยนะเขาจะมีดอกไม้มาวางขายแล้วก็เป็นดอกกุหลาบเป็นช่อดอกกุหลาบเนี้ยช่อละห้าสิบบาทก็จะมีห้าสิบดอกสมัยก่อนน่ะวันวาเลนไทน์วาเลนไทน์โอ้โหคึกคักเลยแต่กูเหงาสุดเลย
ตอนคืนอืม ทำไม
เขาซื้อให้กันว่ากูซื้อไปไหว้พระ
เออ
อืม
ดีแล้วล่ะ
อ่ะย่านปากคลองตลาดนะคะดิฉันค่อนข้างคุ้นเคยเพราะว่าสมัยก่อนคือเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยแห่งนี้เป็นโรงเรียนชายล้วนนะคะตอนนั้นพอดีเขามีแบบว่าจัดแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนดิฉันก็เลยแบบได้เข้ามาเรียนหกปี
ไม่ได้แลก
เออไม่ได้แลก
สอบเข้ามา
สอบเข้ามา
เออด้วยความยากลำบาก
วันนี้นะอ่ะเดี๋ยวพามากินนะคะสามร้านย่านปากคลองตลาดดีกว่า
จ้า
ร้านแรกอยู่ตรงนี้เลยตรงข้ามโรงเรียนสวนกุหลาบเลยนะคะก็คืออยู่ที่วัดราชบูรณะราชวรวิหารเขาหรือว่าเรียกว่าวัดเลียบเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยววัดเลียบถ้าเป็นเด็กสวนเขาเรียกว่าสดจิ้ม
วรวิหาร สดจิ้มเลย
รู้ป่ะทำไมเรียกสดจิ้ม
อ่า
ไม่ถามว่ารู้ไหมจะให้ถามตอบมาดิ รู้เดี๋ยวไปบอกกันข้างใน นี่จ้ะร้านนี้เลยนะจ๊ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วร้านคุณแม่มีชื่อร้านไหม
มีไม่มีค่ะมันชื่อก๋วยเตี๋ยวหมูวัดเลียบค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูวัดเลียบคือเขาก็จะรู้กันใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าเด็กสวนเนี่ยคือมากินร้านแม่เนี่ยเขาจะเรียกร้านแม่ว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ สดจิ้มค่ะ
เออสดจิ้มเห็นไหมล่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าสดจิ้มคะ
ก็เป็นหมูเปล่าๆอะค่ะแล้วก็คลุกกระเทียมไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่อะไรเลย
เอาหมูสดมาลวก
ค่ะ
แล้วก็คลุกกระเทียม
อืม
คลุกกระเทียมน้ำปลา
น้ำปลา
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อคือเขาก็จะมาเขาจะกินแต่สดจิ้มสดจิ้มอย่างนี้
ค่ะสดจิ้มอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อ่าแต่ว่าก็คือขายก๋วยเตี๋ยวหมูปกติ
แต่
ก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยค่ะเกาเหลาข้าวก็มีค่ะ
อืม
เราเรา
ค่ะ
อ๋อหนูเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบด้วยนะ
ข้าว
ค่ะจำได้อยู่ค่ะ
อ๋อจำได้
จำได้เลยเหรอ
ได้ค่ะ
เหรอ
แม่จำหนูได้ยังไงเพราะว่าหกปีที่ฉันเรียนอยู่สวนกุหลาบฉันไม่เคยมากินร้านนี้เลยเชื่อปะไม่เคยมากินเลยเว้ย
ก็หนูสวยไงคะ จริงเหรอ
หนูคิดอะนะน่าจะเป็นว่า feel ว่าแบบเอ้ยเกือบเข้าโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มากินกันแบบ
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าค่ะ
ประเด็นคือพ่อหนูอะมาส่งทุกวันเสร็จปุ๊บพ่อก็จอดดูว่าเดินเข้าโรงเรียนหรือยังกว่าพ่อจะออกรถคือฉันต้องก้าวเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วหกปีฉันเลยไม่เคยมากินร้านนี้เลยแม่เคยมากินปะ
เคยมากับป้า เคยมากับป้ามานั่งกินนี่แหละ
แม่เคยมากินได้ไงกูยังไม่เคยมากินเลยแม่ขายถึงกี่โมงคะ
ประมาณบ่ายโมงค่ะถ้าหมดก่อนก็เก็บก่อนเลยค่ะ
อุ้ยแต่ว่าน่ากินเนาะเออเออเอองั้นแม่เป็นหมี่แห้งของหนูเป็นสดจิ้ม มาแล้วจ้าอุ้ยอันนี้น่ากินมากคือสดจิ้มอ่ะมันคือหมูสดใช่ป่ะไปลวกแล้วก็เอามาใส่กระเทียมเจียวแล้วกระเทียมเจียวคุณแม่มี
ค่ะ
feel แบบกากหมูกากใจอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ taste เลยค่ะแล้วก็อันนี้ของคุณแม่นะคะ
เส้นหมี่แห้งค่ะ
เส้นหมี่แห้งใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
ก็จะมีเป็นหมูสดแล้วก็เป็น
หัวใจ
หัวใจ
ตับ
อืม
หมูตุ๋น
เออหมูตุ๋นอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากขอแบบถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆแบบนี้ก็มีนะคะเมื่อกี้เห็นมีคุณพ่อมีพริกเผาคุณแม่จะเอาพริกเผาปะ
อ่านั่นได้
นี่เธอมันก็จะมีพริกเผาแบบนี้ด้วยแต่ก๋วยเตี๋ยวแห้งของแม่เขาใส่เป็นซีอิ๊วดำมาด้วยเนาะอุ้ยน่ากินมากเลยอะ
อืม ใช่ตอนนี้ยังไม่ดำถึงใจนะ
แต่ เป็นดิฉันใช่ปะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าถ้าเป็นเราอะเราจะปรุงแบบน้ำจิ้มอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเอาอันเนี้ยมาจิ้มใส่พริกเผาแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลา
เผ็ดมาก
อย่างเงี้ยเป็นแบบน้ำจิ้มอย่างงี้ไงทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่เคยกินเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเหรอ
เออไม่เคยกินเลยอะ
สงสัยแม่จะฝันไป
ขอกินน้ำซุปหน่อยอุ้ยน้ำซุปดูดีมาก
อืม
น้ำซุปคุณแม่เขาจะเป็น feel ว่ามันจะมีแบบว่ากลิ่นพริกไทยหน่อยๆจะออกรสชาติแบบเป็นแบบเค็มอ่อนๆน่ะเออแบบซดโฮกอ่ะ
น้ำซุปอร่อย
แล้วเธอดูหมูหมูเขาก็ไม่ใช่ feel วิญญาณนะเธอ
จะเป็นหมูชิ้นบึ้ง
น่ากินนะ
หมูมิ
แล้วแดดมาเหมือนให้รู้เนาะเป็น feel แบบฮิปต้องฮิปเตอร์อะไรอย่างงี้เนาะแต่กูร้อนสุดๆเลยตรงเนี้ยค่ะคือไหม้แบบสักพักขึ้นหน้าละอ่ะจิ้ม
หมูนุ่ม นุ่มมาก
อืมอืมอร่อยแล้วหมูนุ่มเนาะ
นุ่มนวลเลย
หมูนุ่มเลยอ่ะนุ่มมากอยากชิมเส้นอ่ะแม่ชอบกินเส้นหมี่แห้งมาก
ป๊าชอบมากแล้วทำให้ป๊ากิน
รักกันมาก
กินกันประจำ
เดี๋ยวก่อนแม่บอกว่ารักกันมากเนี่ยทำให้ปลากินไอ้พูดว่ากินกันประจำก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออ
น่ารักเส้นหมี่นุ่มเลยแล้วก็
อืม
ซีอิ๊วที่แม่ใส่มาจะมีกลิ่นบางๆหอมๆถ้าใครแบบอยากขอเพิ่มก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบซีอิ๊วดำ lover
อืม
อืม
ที่จริงที่จริงต้องดำออกสีไปเลยอ่ะ
ตับ อืม
นุ่ม
ตับอร่อยมากแม่เอาตับลวกชามนึงค่ะทำแบบสดจิ้มเลยนะ แกตับอร่อยมากต้องสั่งตับลวกด้วยเธอ
ตับไม่แข็งเพราะว่าไม่ได้แช่สุรา
ตับอร่อยมากแล้วแม่คือเขาลวกมาได้พอดิบพอดีอ่ะดิฉันจะชอบแบบไม่แข็งกำลังแบบนิ่มๆนุ่มๆอ่ะ
เขา เขาเขาเรียกว่าอะไรนะมีเดียมเหรอ
medium rare ละลายในปาก
ไหนมาดูตับตับลวกไง
หกปีไม่เคยกินได้ยังไงวะ
นี่อย่างนี้ก็ต้องจิ้มอย่างนี้
อือหือ
อืม
เป็นไง อร่อยไหมนิ่มไหม
อืมอร่อยนี่อืม
นิ่มเนาะตับอร่อยเนาะเรียกสดจิ้มนะไม่ได้เรียกว่าจกจิ้มนะ อร่อยไหม
อร่อยเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่แล้วไงเส้นก็อร่อยน้ำซุปก็อร่อยน้ำก๋วยเตี๋ยวอะ
ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าประมาณบ่ายโมงก็จะปิดละหรือว่าบางทีแบบของหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยราคานะคะเริ่มต้นก็ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะคะแล้วแต่นะคะก็ลองมาสั่งดูแต่ว่าตับลวกคือที่สุดอะ อยากสั่งตับลวกที่นี่แล้วก็เอาแบบไป feel แบบไปชาแล้วก็ผัดหอมทีนึงอะแล้วก็เอาขึ้นมาเลยอย่างนั้นอะเฮ้ย
เดี๋ยวผ่านให้กิน
ตั้งแต่ทำรายการด้วยกันมาแกได้ยินคำว่า เดี๋ยวทำให้กินก็จากแม่แล้วนะกี่พันล้านรอบเมนมาได้นะคะอ่ะอันนี้แค่ร้านแรกจะเป็นร้านอะไรต่อไปเดี๋ยวไปดูกันจ้ะอ่ะมาอีกร้านหนึ่งนะคะตรงข้ามสวนกุหลาบเนาะจากสดจิ้มนะคะแล้วก็เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะตรงตรงตรงมาเรื่อยๆนะคุณแม่เนาะ
จ้า ตรง ตรงข้ามเพาะช่าง
เออตรงข้ามหอช่างเกือบถึงดิโอสยามละมันจะมีซอยเล็กๆเป็นตรอกเล็กๆก่อนถึงดิโอสยามจำไว้ซอยสุดท้ายก่อนถึงดิโอสยาม
รู้ไหมว่าข้างในนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยว
มีร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
คือแบบเดินไปด้วยดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไง
ร้านก๋วยเตี๋ยวในวัยเด็กของก๊อตจิแม่ก็พามาเดินซื้อข่องนี่แหละแต่จะต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ประจำ
อืม ใช อืม ใช่ถูกต้องเป็นแบบ feel ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้นปลา
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยนะแล้วก็มีพวกเย็นตาโฟงเย็นตาโฟอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเดิมเลยที่เนี้ยเหมือนเดิมเลยแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ เออเขาก็ยังขายต่อวันนี้ค่ะแม่
เหมือนเดิมเลย
จ้าเหมือนเดิมค่ะ
จ้า
จะร้องไห้เนี่ย
แล้วก็เหมือนเดิม
คนเท่านั้นน่ะที่มันแก่ลง
แล้ว ไว้ เหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแม่บอกว่ามีแต่คนเท่านั้นที่มันแก่ลงไม่แก่ค่ะทุกคนวัยรุ่นทุกคนวัยรุ่น
เอ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ เราเรามาซื้อตั้งแต่เราสาวๆเขาเด็กๆนะเออ
ใช่ หนูแอบมาหนูแอบแม่มาซื้อกางเกงในผู้หญิงไงเฮ้ย
ฮะเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
ร้านนี้เปล่า
ส่งด้วยเปล่า
ยก <laughs> ยกส่งด้วยสวัสดีค่ะ
มี มีขายพร้อมเลยนะทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อืม กว่าจะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะแม่เนาะเออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เปลี่ยนตั้งแต่ตอนเด็ก
ร้านนี้เลยยี่สิบกว่าปี
เออ
กินมานะเอาจริงๆนะไม่เคยรู้ชื่อร้านเลย
เดินมาถึงก็เดินเข้าร้านไงเราไม่ได้มองหน้าร้านว่าจะชื่ออะไร
เออ ก็มันเรียกว่าสมัยก่อนก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวพาหุรัตน์ก๋วยเตี๋ยวตรงข้ามโรงเรียนก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยร้านชื่อว่า
เออ นิวชูรสโภชนานี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้รู้จักชื่อ
คิดใช่
เดินมาเนี่ยรู้ไหมว่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในซอก
คิดถึงสมัยก่อนที่มาแอบแม่ซื้อแป้งพับตลับละหกสิบบาท
เหรอแอบแม่เออแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
พอใช้เสร็จปุ๊บแม่ไม่ได้ถามว่าเป็นแบบว่ากระเทยทำไมแม่ถามว่าทำไมไม่ซื้อเครื่องสำอางที่แม่ขายอยู่
แม่ขายอะไรคะ คะ
ติ๊งนอง
ตุ้งนง
อะไรล่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
เออไปจ้ะเข้าไปนิวชูรสโภชนาค่ะ
ไป ค่ะก๋วยเตี๋ยวในดวงใจวัยเด็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหยังสวยเหมือนเดิมเลยเนาะ
โอ้ยสวัสดีค่ะจำหนูได้เหรอสมัยก่อนหนูมากิน
ค่ะ จำได้เห็นในรายการประจำ
สมัยเด็ก
อืมสมัยเด็กๆ
ค่ะ
ๆค่ะ
ยี่สิบปีแล้วนะเด็กๆกับหนูชอบมามาเดินแบบพาหุรัตน์เดินสำเพ็งอะไรเงี้ยแล้วก็มากินร้านแม่นี่แหละ
อ่า มาทุกอาทิตย์ก็จะต้อง
ค่ะ
อืม
มาแวะที่นี่
อืม
เป็นอันดับ แรกที่เรามาเดินซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแล้วมี
เออขายมากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เธอเพิ่งเกิดร้านเขาก็เปิดเลยค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้หนูจะย้อนรำลึกความหลังหนูจะกินก๋วยเตี๋ยวในสมัยที่หนูกินตอนเด็กๆคุณแม่เอาอะไร
ค่ะ
บะหมี่เย็นตาโฟค่ะ
โฟบะหมี่
อ่าหนูเอาเส้นเล็กน้ำเป็นแบบน้ำใส
โฟมี
เล็กน้ำธรรมดาโอกับโฟบะหมี่
ใช่อยากให้แม่ตะโกนสั่งเหมือนสมัยยี่สิบปีก่อน
เขาจะมีเขาจะมี
ได้เลยค่ะเดี๋ยว
โอเค
เกี๊ยวหมี
ให้คนมาปรุงเดี๋ยวจะ
เขาจะมีเกี๊ยวหมีมา
นั่นเลย
เออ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 เราฟังนะเราฟังนะเออ
เล็กน้ำโฟบะหมี่
เอออย่างนี้แหละถูกต้อง
จากนี้ใช่เลย
ใช่เลยใช่เลยอืมอุ้ย
ค่ะโอเค เชิญนั่งเลยค่ะ
เล็กน้ำโฟบะหมี่
มีเจี๊ยมอีไหมคะ
เจ๊หมีมีค่ะ
เอาเป็นเกี๊ยวหมีดีกว่าไหม
เจี๊ยมอีต้มยำ
เจ๊หมีต้มยำค่ะ
ไม่ถั่ว
ไม่ใส่ถั่ว
ไม่เอาถั่วค่ะ
ถูกต้องขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แบบนี้เลยคุณแม่
มาแล้วค่ะ
และอีกอย่างหนึงที่เหมือนเดิมเลยในใจที่หนึ่งในดวงใจเธอดูหม้อพริกเขาดิ
หม้อพริกเรียกหม้อเลยใช่ไหม
เรียกว่าหม้อพริกคุณแม่เชิญอัญเชิญหม้อพริกมาไว้ตรงนี้หน่อยค่ะคุณแม่คะเราเป็นคนชอบกินเปรี้ยวใช่ปะแล้วแบบเวลาเจอน้ำส้มน้ำส้มอะไรเงี้ยคือแบบ lover สุดๆนี่พริกน้ำส้มของเขาอะก็จะคือเป็นพริกหั่น
นี่อันนี้อันนี้น้ำส้ม อื
อย่างเราใช่ปะเราจะชอบกินแบบรสชาติเปรี้ยวกับเค็มถ้าเกิดว่าก๋วยเตี๋ยวออกเค็มนิดหน่อยนิดหน่อยปุ๊บเราจะใส่เป็นพริกดองแบบเนี้ยใส่แต่พริกอย่างเดียวไม่ค่อยใส่แบบน้ำส้มสายชูเท่าไหร่คุณแม่ชอบกินรสชาติไหน
ม ติดหวาน
ติดหวานเขาจะชอบเติมน้ำตาล
ชิมดูก่อนสมัยนี้สูงอายุแล้วไงกินอะไรก็ไม่ปรุงก็ได้
อืม นี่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 สมัยก่อนมันไม่มีพริกตำอันนี้นะอยากเอาอันนี้ไปกินกับข้าวขาหมูอ่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เส้นเล็กน้ำแบบนี้เลยค่ะคุณขาอันนี้คือเส้นเจียมอีเรียกว่าเจียมอีหรือเกี๊ยมอี
เกี๊ยม เกี๊ยมหมีคนจีนก็เกี๊ยมหมี
นี่ อู้แต่ว่าเส้นเขายาวนะเหมือนเป็น feel แบบเกือบจะใช่ลอดช่องแล้วอะ
อันนี้อันนี้ยาวแต่อันนี้ก็คือเป็นแป้งเกี๊ยมหมีมา
ยาวเนาะ อืมอีกอย่างหนึ่งที่ลักษณะเด่นเขาใส่อะไรคุณแม่
ไส้หมูอืม
มีไส้หมูด้วยแล้วก็เป็นหมูชิ้นๆแล้วก็เป็นเกี๊ยวกรอบขอชิมน้ำซุปน้ำซุปจะเป็น feel ใสๆเนาะถ้าเป็นแบบน้ำใสของคุณแม่จะเป็นเย็นตาโฟเราชอบกินเย็นตาโฟมาก
เย็นตาโฟ เย็นตาโฟ lover
ไปซีรีส์เย็นตาโฟไหม
ตามหา
เออ
อ่า
ไม่มี <laughs> ก็หวังพึ่งรายการนี้แหละให้พาไปกินร้านอร่อยอร่อยคอมเมนต์มาเออคุณผู้คอมเมนต์มาว่าเย็นตาโฟร้านไหนอร่อยเดี๋ยวไปตามซีรีส์เย็นตาโฟ แบบนี้เลยเหมือนเดิมเลยยี่สิบปียี่สิบห้าปี
อืมอืม ยี่ห้าปีไม่ได้มาเลยนะ
คิดถึงอ่ะไม่ได้มาเลยอ่ะ
อืมตั้งแต่ย้ายบ้านตั้งแต่เธอโตแล้วเนี่ย
น้ำใสเขาจะมันเป็น feel แบบเชงเชงอ่ะกินแล้วแบบจะสดชื่นสดชื่นอ่ะแต่ว่าจะมีรสชาติเป็นแบบว่าเค็มอ่อนๆแล้วอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเติมพริกลงมานิดนึงก็คือว่าเลิศเลยขอเติมก่อน
อืม ถ้าไม่กินถ้าไม่กินจี๊ดจ๊าดก็กินได้เลยค่ะ
เออจิตจัดอันนี้ต้มยำ
เกี๊ยมอี คนจีนก็จะเรียกเจียมหมีอี
อืมรสชาติต้มยำจะเป็น feel รสชาติต้มยำแบบไม่ได้จัดจ้านเป็นแบบซดน้ำได้
ลูกชิ้นปลา
อืม
อืม
อร่อย
อืม
ลูกชิ้นปลาอร่อยไหม
อืมอร่อย
แล้วก็จะมีเกี๊ยวกรอบมา
เกี๊ยวกรอบมีไส้ด้วยนะ
เกี๊ยวหมูทางนั้นก็ไม่ใช่เกี๊ยวกรอบ อืมอืมอืม
เคยกินแต่เกี๊ยวที่มันไม่มีไส้นะ
อืมอืม
ที่นี่เขาจะมีไส้หมู
ใช่เลยอ่ะนี่นะเส้นเล็กใช่ไหมเราเอาพริกดองวางสักหนึ่ง chef's table minimal พริกดองเลิศนะ
เธอกินเต้าหู้ทอดไหมไม่ได้แข็งนะ
อืมแต่
นิ่ม
กินอะไรบ้างเนี่ยกินแต่เส้น
เย็นตาโฟก็เป็น feel ออกเย็นตาโฟเลยเนี่ย
นักรีวิวอาหารจำไว้เขาต้องรีวิวแบบนี้ตรงเป๊ะตรงจุดเย็นตาโฟเนี่ยรสชาติแบบเหมือนเย็นตาโฟเลย
มันเออมันจะต้องออกเย็นตาโฟเข้าใจความหมายไหมล่ะคือหมายความว่า
อืม
เย็นตาโฟเนี่ยมันก็จะมี
มันก็จะมีเย็นตาโฟเลย
รสชาติของเย็นตาโฟ
เห็นแบบนี้นะเป็นไส้เลย พริกดอง lover นะคะดิฉัน <laughs> เป็นไงล่ะเห็นไหมเฮียเขารู้ว่าฉันชอบพริกดองก็เลยเติมฉันเลย ไส้แบบ
ไส้ก็คือไส้อะ
บรรยายรสชาติของไส้ดิ
ไส้ก็จะ นุ่มๆ
เหมือนอะไร
เหมือนไส้
มากันได้นะคะนิวชูรสโภชนานะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะถึงสี่โมงเย็นนะราคาเริ่มต้นชามละห้าสิบบาทมากินสักสี่ชามคุ้มเลยยังไม่จบ
อะไรยังไม่จบ
ยังมีอีกร้านหนึ่งไปดูนะจ๊ะว่าจะเป็นร้านอะไรนะคะย่านปากคลองตลาดค่ะ มาอีกร้านแล้วคุณแม่
จ้าเออ
เราอยู่ข้างๆโรงเรียนราชินีที่เขาเป็นเป็นเป็นซอยเข้ามาที่มันเป็นท่าเรือมันมีอีกร้านหนึ่งต้องมากินร้านนี้นะจ๊ะชื่อร้านค่ะคุณขาชื่อร้านเสี่ยวหลังถ้าให้คุณแม่คิดทำไมถึงเสี่ยวหลัง
อ๋อ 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 นี่แหละถ้าดูจากเอ่อสภาพภูมิประเทศเนี่ย
โอ้โห ถ้าบอกว่าตรงนี้เป็นแอ่งกระทะนี่ก็เชื่อนะสภาพภูมิประเทศอืม
ภูมิประเทศเนี่ยตรงนี้คือก็เป็นตลาดไง
อ่าอ่า
แล้วเขามีท่าเรือด้วยไงอาจจะมีคนที่เข้ามาขึ้นลงขนส่งไอ้พวกไอ้วัตถุดิบอะไรอย่างงี้มันก็เลยมีการขนส่งเข็นรถไปเข็นรถมารถวิ่งไปรถวิ่งมาแล้วเราก็มานั่งกินกันอยู่มันก็เหมือนกับ
ถูกต้อง อ่า ค่ะอืม อ่า ค่ะ อืม
เดี๋ยวหลังจากเมื่อกี้เดี๋ยวต้องถามคุณแม่
เหมือนตอบข้อสอบอัตนัยอ่ะ เรียนเชิญคุณแม่ดีกว่าคุณแม่คะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ขออนุญาตสอบถามร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมา
เออนานจริงแหละนานจริงๆห้าสิบกว่าปีได้ไหมหรือว่าเกินกว่านั้น
เปิด เกินกว่า
เกินกว่าทำไมชื่อเสี่ยวหลัง
กระทรวงพาณิชย์ค่ะ
อ๋อเหรอ
มานั่งทานข้าวก่อนตรงนี้เปิดด้วย
อ๋อสมัยก่อนตรงนี้คือตีโล่งเลยแล้วเขาก็นั่งกินกันตรงนั้นที่เขามีรถเข็นเข็นกันเข้าไปในซอยเอ่อกระทรวงพาณิชย์เขามากินข้าว
เออโลก ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วไง
ก็นั่งนี่ไงนั่งหัวชนฝาทีนี้รถเข็นมันก็มาเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเออมาทีนี้มันมาสามคันเลยล้มทับ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรถเข็นมาอืม โอ้โห ล้มทับ
ล้มทับกระทรวงพาณิชย์
คนล้มทับรถหรือรถล้มทับคน
อันเนี้ยรถ
รถรถไปเข็นทับคน
เข็นเนี่ย
อ๋อ
นั่ง
อ๋อรถ
ล้มทับ
ไปเข็นทับกระทรวงพาณิชย์เออกระทรวงพาณิชย์ก็เลย
เออ
ตั้งชื่อให้อ่ะ
ว่า
ร้านเสียวหลัง
อ๋อเสียวหลังใช่ไหมล่ะแต่ถ้าวัยรุ่นอ่ะเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกว่าเสียวหลังแม่เขาเรียกว่าเสียวหลังคุณแม่ลองพูดดิร้านอะไรนะ
เสียวหลัง
ร้าน
ขายอะไร
ขายอะไรบ้าง
กระเทียมไก่กับกะเพราไก่
ไก่กระเทียมกับกะเพราไก่หนูเห็นเขาให้เยอะมากคุณแม่
โอ้
เนี่ย
อืม
เหรอคะ
ก็ก็เยอะงี้ตลอดเลย
จะพูนจานเลย
เออตลอด
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลองทานกะเพราไก่กับไก่กระเทียมสองเมนูยอดฮิตเพราะว่าขายแค่สองเมนู เยอะมากเยอะจริงๆเยอะแบบว่าพูนแบบว่าอีกนิดนึงถึงเพดานร้านแล้วอะเยอะนะคุณแม่
อืม
อันนี้ก็คือว่าเป็นไก่กระเทียมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไก่กะเพรานะคะไข่ดาวนี่รสเนาะ
อืม
เป็นไข่ดาวไม่สุกอยู่บ้านทอดให้ได้แบบนี้ได้ปะ
ได้ค่ะ
อ่ะชิมเลยคุณแม่นี่เอาไก่กระเทียมก่อนนี่ดูดิผัดแล้วมันจะเป็นแบบน้ำฉ่ำๆแบบเนี้ยเนาะขออนุญาตเจาะไข่ได้ไหม
อืม เอาเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
เอ้ย ไก่เขาว่าจะมีความนุ่มอ่ะดูแล้วเหมือนแห้งๆเนาะแต่ว่ากินแล้วมันนุ่มอ่ะ
มันมันมีความเด้งเด้งตอนนี้แม่ไปกะเพราก่อนนะ
อืม กะเพราต่อเราให้เยอะจริงจานหนึ่งกินได้สิบห้าคนอ่ะ
แล้วแต่คนจ้ะ
เออแล้วแต่คน
ถ้าคนกินเก่งก็หนึ่งจานอิ่ม
อย่างเด็กนักเรียนน่ะหรือว่าแบบพี่ๆที่อยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยเออต้องใช้แรงใช้กำลังอย่างเงี้ยจานเดียวก็คืออิ่มหมด อืมกะเพราก็ดีนะ ไม่ได้เผ็ดมาก
อืม ก็จะมีความเผ็ดกว่า
อืมมันต้องเผ็ดกว่าอยู่แล้วเพราะมันอันนี้ไม่ได้ใส่พริกอันนี้ใส่พริกค่ะจานละห้าสิบบาทไข่สิบบาทรวมเป็นจานเนี้ยหกสิบบาทเธอ
กินกินวันนี้อิ่มไปถึงพรุ่งนี้ล่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะสมมากทุกคนค่ะเรายกนิ้วโป้งให้เลยอ่ะมาตามกันได้นะคะสามร้านย่านปากคลองตลาดนะคุณแม่เนาะไปสดจิ้มนะแล้วก็เดินไปนิวอะไรนะนิวชูรสนี่ไงฉันไม่เคยเรียกร้านนั้นเรียกแต่ก๋วยเตี๋ยวพาหุรัตน์แล้วก็นั่งรถมานี่กินตบท้ายเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่หกโมงเช้าเพราะว่าจะขายนักเรียนแบบเจ็ดโมงก่อนเข้าแถวอะไรเงี้ยแม่บอกว่าคนเยอะมากตอนเช้าอะเจ็ดโมงแต่ว่าเสาร์อาทิตย์อะหยุดปิด
อืม
ข้างหน้านะคะเกษตรสำราญแม่ชิก๊อตจินะคะจะพาไปกินอะไรย่านไหนนะคะต้องรอติดตามค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ยังยังไม่ไปแม่อ่าต้องบอกเขาว่า
บอก
ต้องบอกเขาว่าไปเพราะจะได้กินต่อ
bye bye คุณผู้ชมเขาค่ะ bye bye คุณผู้ชมค่ะ
ไปแล้วนะบ๊ายบายแม่ถามว่า
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ